มาออกแล้ว ขณะนี้ เจ้าเมฆลาเป็นตัวนำหวังลีโอเป็นตัวที่สองพานเงินเป็นตัวที่สามถัดไปขวัญใจปีโป้และยอดจอนนี่ ที่ไปสามเจ้าเมฆลาเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สองยอดจอนนี่ที่สามถัดไปเป็นพานเงิน และขวัญใจปีโป้ ที่ไปสิบอกทางตรง เจ้าเมฆลาเป็นตัวนำคู่กับหวังลีโฮ ยอดจอนนี่ผ่านออกมาเป็นตัวที่สาม เจ้าเมฆลาจะเป็นตัวนำยอดจอนนี่เป็นตัวที่สอง เจ้าเมฆลาเป็นตัวนำคู่กับยอดจอนนี่ ยอดจอนนี่ผ่านมาเป็นตัวนำเจ้าเมฆลาเป็นตัวที่สองผ่านมาที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่แปด ยอดจอนนี่ หมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสามสองวินาที พานเงินหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสี่ศูนย์วินาที เจ้าเมฆลาหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดสี่หกวินาที ยอดจอนนี่หมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสามสองวินาที พานเงินหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสี่ศูนย์วินาที เจ้าเมฆลาหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดสี่หกวินาทีครับ